ตรงนั่นเหรอเล่นข้างในเลยก็ได้พี่ ไหนก็ไหนๆแล้ว เล่นข้างในเลย เธอ ไป
เฮ้ยวันนี้เอฟหาย
ของผมมี buggy
มีมาตัวเดียว สองตัว
สองสาม
ตีหนึ่ง
สามสามตัวสี่ตัว
โอ้ยมันได้วะ buggy มันได้วะ
ตามพี่ธงไปตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
หมู่บ้านขวาตัวหนึ่ง มันเลี้ยวกลับแล้วแต่ตัวตามพี่ธงอ่ะมันตามมันไปไม่ถึง
ผมงงตรงว่าทำไมเราโดดตรงนี้แล้ววงไปอยู่ฝั่งนู้น
<laughs> พี่ธงมันตามพี่ธงมาแล้ว
เห็นแล้วครับ
เฮ้ยมันตามมันขับบักกี้ตามมาว่ะ
buggy buggy เข้าไปแล้ว
พี่ธงเราต้องเข้าในวงในนี้ก่อนนะ
ในให้ตึกในตึกให้ได้เข้าตึกให้เลยเข้าตึกไปเลยเนี่ย
ได้
เธอไม่สบายเป็นอย่างไร
เข้าตึกกันละเราขึ้นดาดฟ้าดีกว่า โอเคดาดฟ้ามีปืนสวย อ๋อได้ปืนละ
เอ้ยวัดสุด อยู่ติดกันไว้พี่เดี๋ยวน็อกนะระวัง
มันน่าจะขึ้นไอเนี้ย เสาอะ
โอเคครับผมได้ครับ
ป้ายเหรอไอ้ตรงป้ายนะ
ใช่ ไอ้บักกี้อะน่าจะขึ้นป้าย
ขึ้นไปแล้วหนึ่งตัว
ยิงกันตรงไหนอะ
มันอยู่บนป้ายอยู่บนป้าย
ป้าย
ถ้าป้ายโดนสักเม็ดสองเม็ดแล้วบอกนะ
2 เมตรละ
ใช่เหรอ
มันกำลังลง
อ๋อฝั่งนู้น
โอ้ยติด
ลงแล้วเหรอ
ลงล่างแล้วลงล่างแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันยิงมันยิง
โอ้โหฝั่งนี้บังหมดเลย พี่ปอมมีส่วนเขียวมั้งปะ เปล่าเคาะจนลืมดูว่ากระสุนเขียวมีน้อย แล้ว
ไม่เรา ไม่อย่างนั้นควรเก็บมันได้นะ
ฟาร์มอ่ะพี่รีบฟาร์มที่บอกไม่งั้นแม่งก็ไปดักเราไปออกยากอีก หรือเราจะวัดสุด ตายกันไปข้างนึง ใครจะอยู่ใครจะไป
ติดอะไรวะเนี่ย
ติดใจครับ <laughs>
กูนี่ถึงกับเงียบ
ไม่รู้จะเล่นอะไรต่อเลยทีเดียว
ต้องเงียบอ่ะต้องเงียบอ่ะ
จริง
จะบอกว่าติดไอ้นั้นก็ไม่ได้หยับคายอีก
อะไร
ติดอันนั้นอ่ะ
ติดใจอะนะ
ใช่เฮ้ยทำไมมันขึ้นชั้นสองไม่ได้วะ
มันปิดไม่ให้ขึ้นพี่
อะไร
ฮะ
มันปิดไม่ให้ขึ้นพี่ในแรงอะ
ช่วงนี้โควิดไงมันก็ปิดไม่ให้ขึ้นไง
ถามจริง
เออพี่
โคตรถูก
อัปเดตเกมตัวใหม่หรือยังเนี่ยเราอะ หรือเล่นตัวเก่าอยู่
ขึ้นไม่ได้จริงเหรอ
ขึ้นไม่ได้ก็ปิดโควิด แต่เธอเอ่ยคำลา ว่าต้องไป เหมือนจะไม่สบาย เป็นอะไร เหมือนจะไม่สบายเป็นอะไร
ออกดีกว่ามั้ง ไป
ออกก็เนี่ยผมเอารถ
ไป
เออ
ข้ามฝั่งฝั่งนี้ก็ได้
ข้ามฝั่งไหน
ฝั่งมาร์กอะมาร์กพี่อะ
อุ้ยลืมไปตัวนี้ไม่มีหน้าต่าง
ไปพี่ออก
หาหน้าต่างไม่เจอ
กันดีกว่า
เอ้ย อะไรอะ
เหมือนเขาเจอมอไซค์ ขับดิพี่ฮุก
โอ้โห
ตอนนี้ผมใหญ่ครับตอนนี้ผมใหญ่ครับพี่ตอนนี้ผมคุมครับ เฮ้ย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 โอ้โห
เอ้า เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
คนคุมล้มแล้ว
โอ้โหมึงจะเอาคอนเทนต์ไปถึงไหนไอ้สัตว์เออ
มึงทำอะไรแจ็ค
ขาพลิกเมื่อกี้ขาพลิก
เมื่อกี้ปล่อยมือขับไงแม่งโอ้โหล่วงเลย เนี่ย
ไม่ต้องมองไม่ต้องมอง
เดี๋ยวผมนำไปก่อนเดี๋ยวบอกว่าตรงไหนมี
ไม่ต้องซิกแซกแล้วครับแจ็คมันสเกลให้แล้ว
ไม่มีเลยไม่มีเลย
อืมแต่ว่า
เออแต่แถวนี้เปิดแถวนี้เปิด แถว mark เปิดแถว mark เปิด
งั้นทีมเข้าวง สนใจเล่นแถวๆนี้ไหม
ครับ
หรือไม่ก็แถวเนี้ย
ตามถนนมาเลยพี่
น้ำมันใกล้หมดแล้ว
ใช่ใช่
ตรงเลยพี่ไม่ต้อง <laughs> ทำถนนก็ได้เออ
เดี๋ยวมันขรุขระไง
อ๋อ ยังไงรถข้างหน้าจอด เผื่อน้ำมันหมด โอ้เต็ม ฟูแทง บอกเลย
ยังไม่ทันได้เจาะยาง
บ้านนี้ไม่มีนะขอบวงนะ บ้านนี้ไม่มี ไอ้นี้ได้ แต่เปิดไปแล้ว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 เลยไปเลย โหสุดทางเลยพี่ไปนู่นเลยยาว
โอ้โห
ๆเดี๋ยวขับนำให้
โอ้โหแม่งเก็บรั้วด้วย
รั้วเกะกะไงเก็บรั้ว
ไอ้จังหาก
อย่าให้เหลืออย่าให้ เอ้าไอ้ที่แถวนี้ต้นไม้ขึ้นแล้วเหรอวะดีจัง ขึ้นเขามาได้เลยพี่ยาวๆบ้านนี้มีบวกไม้เขียวมีบวกเลี่ยงซ้ายหน่อย
ขวามี buggy ขวามี buggy ตามมา
ใช่
แจ็คมี buggy ตามมา
ยังไง
มึงไม่ได้แดกกูหรอก กูรู้ทัน
กี้ตรงไหนพี่ตามมาเหรอ
ใช่ใช่
จะมาทางออกซ้ายไปแล้ว
ข้างหลัง
ไปเลยยาวไปเลยยาวไปเลยเข้าวงไปเลยยาวไปเลย เฮ้ยขวาขวานิดนึงขวานิดนึงเดี๋ยวหลบบ้านไม่ได้ เรามาส่งขบวนครับ บ้านนี้ก็ได้พี่
โอ้โห
คว่ำคว่ำคว่ำไปละโอ้ยคว่ำเว้ย
เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยรถทับแอ๊ก
นึกว่าเจอคนร้องอุ้ยอุ้ย
1 2 3 4เฮ้ยเฮ้ยมาดิเคลียร์โอ้ยตุ๊บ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 
เฮ้ยโอ้โหเก็บปืนผิดชิบหาย
โอ้ I need some barrel. Where's the barrel? ไม่มี barrel เลย
ยังเป็นเทพเจ้ากระเป๋าหนึ่งอยู่เลยวะ
SKS ก็มีข้างบนเฮ้ยหรือว่า
ไม่เล่นนะพี่แม่งโคตรหย้อยอ่ะ
อุ้ยพี่เอกปืนพี่เอกเอาเปล่า
อะไร บาเรลเหรอ
เอ็ม
เฮ้ย
ไอ้ไอ้จ้ะไอ้
บาเรลเหรอ
M24
ไม่เล่นละ
อะไรเนี่ยขัดใจ
เนี่ยพี่ยกดูนี่ดิพี่ยกดูดิ
ฮะ อะไร
เฮ้ยผมอยากไปบ้านเนี้ย ผมอยากไปบ้านเนี้ย ผมขอวิ่งไปก่อนนะ ผมขอวิ่งไปก่อนนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวตาม
ใครเอามอเตอร์ไซค์แบบกระดึบกระดึบค่อยๆไปนะถ้ามันอยู่ได้
ไม่เล่นดีกว่าเล่น AK เหมือนเดิมเลย
เดี๋ยวผมบอกถ้าอยู่ได้ได้ไม่ได้เดี๋ยวบอก
เอาเปิดประตูไม่ได้อ๋อมอไซค์ขวางประตู
พี่เอกเล่นปืนอะไร
AK ครับ
เอากระสุนเทาไหม
เต็มแล้วครับ
อ๋อโอเค
ไม่หรอก พี่เอกไม่เอาหรอกไม่ค่อยใช้กระสุนเทาเพราะว่าปกติก็เอาอารมณ์ตัวเองใส่
<laughs>
เทา
ไอ้หน้าหมี
เฮ้ยบนหอขึ้นมาได้นะพี่โล่ง หอผมแหละขึ้นมาได้แล้วก็
โอ้โหกูตกใจเลยแมงวันเกาะจอกูนึกว่าคน
<laughs>
เฮ้ยสวยอยู่ขึ้นมาเลยพี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เอารถขึ้นมาเอารถขึ้นมาพ่อหนุ่ม
ไม่ทันแล้ววิ่งมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวลงไปเอาลงไปเอามันต้องใช้ เอาพี่เอกเอารถยนต์ขึ้นมาทำไมพี่เอกไม่เอามอไซค์ใส่รถยนต์ขึ้นมาแล้ว
เว้ยไหนท้อง ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญ
โอ้ยพี่แต่เรารถคนละคันเลยอะ
ฉันต้องพูดแบบไหน โอ้โห M4 เฮ้ยบาเร็ว สวยพี่สวย
ผมติ๊กคูณหกไว้ให้แล้ว
อะไร อะไรนะ
ผมติ๊กคูณหกไว้ให้
พี่ฮุกพี่ฮุกพี่ฮุกมากับผมหน่อย
กาแฟปลุกอารมณ์ เจ็ดเคกาแฟปลุกอารมณ์ก็มา
อะไรบักกี้เหรอ
เมื่อกี้ขึ้นไปพี่เอาขึ้นไปเอาขึ้นไป
ทำไมกระเป๋ากูน้อยจังวะ
พี่เอกทำอะไรพี่เอกฟาร์มเหรอ
กินยาอยู่
แต่ไม่สบายหรอ
ไม่มีใครสนใจคูณหกเลยติ๊กไว้ให้
ไหนอะ อันไหนคุณ
เดี๋ยวผมไปเอาเดี๋ยวผมไปเอา พี่ฮุกแชร์พี่ฮุกไปก่อนได้
อะไรพี่วิ่งตามมาไหมพี่อยู่ข้างล่างพี่ ข้างล่างพี่
ผมได้ละ ผมเก็บไปละเหลือคุณสี่อ่ะ
โอเค
เอ้ยคุณหกพี่คุณหกนี่อยู่ข้างล่างใครเก็บไปนะยังอยู่เลยเนี่ยนะ
นี่กูอยากได้ คีบ
ขีบอะไร
คีบแทงคีบแทงมีไม้คีบแทง
เอาคลิป
ผมก็ว่าอะไรขีบขีบ ขีบ
พี่คิดพี่เป็นคนคิดลึกใช่ไหมเนี่ย
ขีบ
<laughs> วงแค่นี้มีตั้ง25คนเนี่ยนะ
โอ้ลนลน เจอแม็กเอลกันมั้งเนี่ย
เอ๊ะทำไมชื่อแจ็คมาขึ้นอยู่ตรงนี้อะ อ๋อนอนอยู่
เนียนไงนอนเนียน ทำนอนเนียนทำเซียนเหมือนเรียนมา
ทำสร้างเหมือนตัวเองนั้นเซียน แต่จริงๆอะนะ เซียน
จริงแล้วเซียน
เซียนปักปัก
ว้าย จนเหมือนเดิม
ดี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 
อืมอ้าวยังอยู่ในวงเฉย
ติดติดติดเนี่ยรอดูโซนนี้เลยโซนเรียกตีเลยโซนละตรงเนี้ยแม่ง มันต้องเข้าวงมาแน่
ไม่มีอะไรให้กูเลยเหรอวะ
ไม่มีอะไรให้เลยข้างบนมันเห็นทุกที่ปะมันเป็นป้อมปะ
ขึ้นไม่ได้อย่างเซ็ง
ขึ้นได้นี่ไงพี่มัน
ใจเย็นแจ็ค <laughs> เฮ้ย
มีรถมา
มอไซค์มามีมอไซค์มา
ทิมเรา
มันเห็นรถจอดอยู่เยอะขนาดนี้มันก็คงไม่นี่หรอกมั้ง
ทิมจอด
มันไม่ที่มันเช็คผมเอารถมาหลบฝั่งนี้ ผมเอารถมาหลบฝั่งนี้มันไม่เห็น
บักกี้มา
โอเคสวย
อ้าว
รอใจเย็น
ไอ้เหี้ยมันหน้าต่างมันมีฝั่งเดียวเนี่ยปัญหา
ใช่
โหแม่งมูฟกันเต็มเลยไอ้พวกข้างนอกวงอะ
โอ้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  กูสามารถระเบิดตรงนี้ทิ้งได้ไหมวะ
ไม่ได้
เจาะรูเจาะรู
เราจอดรถยังไงวะข้างล่างผมลืมไปแล้วโอ้โหแม่งยังไงไอ้ตัวมินิเนี่ยไม่เห็นแน่นอน mark เขียวเนี่ยไม่เห็นแน่นอน เนี่ยไอ้เขาเนี่ยไม่เห็นเราแน่นอน ผมต้องไป ส่องฝั่งนู้นบ้างนะเผื่อแม่งวิ่งมาไม่ได้ยิน
เดี๋ยวก็นั่งขวางประตู <laughs> ดูฝั่งเขาให้อยู่อะ
ไอ้เหี้ย
มันเห็นใครวะ หลังหินอยู่หลังหิน
อุ้ยแม่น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  โคตรแม่น
มันอยู่ไหนวะ
หลังหิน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 
อยู่ตรงหินอยู่ตรงหิน
เฮ้ยระเบิดมา
หินตรงเนี้ยหินตรงเนี้ย
โอ้โห
เอามันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว วิ่งลงเนินไปแล้ว
อยากจะรู้ มันยิงใครวะตกใจเลย
ยิงผมมาดิ
โอ้
เขาหัวเลย
เอาแล้วผมตกใจอะไรวะ
แล้วมันหลอกมันหลอก เฮ้ย ทำไมกูยิงมันไม่โดนอ่ะ
อย่าฝืนอย่าฝืนอย่าฝืนพี่
โอ้ยตรงโน้นเต็มเลยตรง245
ข้างล่างมีหมวกสองไหมเนี่ย
ไอสัตว์ติดขอบประตู เล่นตรงหน้าเราก่อนเล่นตรงหน้าเราก่อน ตามแจ็คตามแจ็ค
ตัดเล่เหลี่ยมหมอมึงเล่เหลี่ยมหมอ
ตายแล้วตายแล้วมันตายแล้ว
ตายเลย
หมวกแตกไหมหมวกพังไหม
แม่ง ยิงกูสองนัดแล้ววิ่งหนีอย่างนี้ไม่ได้นะ
หมวกกูพังหมดเลย
คูณ8คูณ6หมวกครึ่งใบ
ไม่เอา
อุ้ยระเบิด
ไม่น่าอย่างเดือด
ข้างหน้าแจ็คมี ตอนนึงกำลังวิ่งไป สวย
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว
ซ้ายอีก
ลงมาพี่ลงพอแวะเดี๋ยวผมช่วยเอง
ซ้าย
โอ้คมอยู่
ไปหลังที่หลังต้นไม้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  ซ้ายขวาซ้ายเลย
กระสุนโคตรย้อยเลย
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายอะ
แป๊บนึงเอาดูนึง
มันอยู่ไหนอะ อยู่บนเขาเหรอมันอยู่บนเขาเหรอ
ได้พี่ เองนะเฮียผมเล่นแบบผมเล่นโซนนี้กับพวกพี่บ่อยนะไอ้ตรงเนี้ย จำเนินได้เลย
มันปูมกมันปูมก
มันรู้สมองขวามาลึกๆพี่ขวามาลึกๆมี SLR อยู่ตัวหนึ่ง ขวาอีกขวาอีก มี SLR อยู่
ปาระเบิดเจ๊
ระเบิด
พิวมา
หน้าผมมีรถจอดมีรถทิ่ม เข้าปะเข้าปะตามหน่อย
เนี่ยน่าจะอยู่ข้างหลัง
น่าจะอยู่ในนั้นกันอะในนั้นกันอะเออหน้าพี่เองหน้าพี่อะ เนี่ยน่าจะอยู่ตรงม้าเขียวกันอะ
ไม่ให้ปาระเบิดเช็คมันก็เป็นปาระ
โอ้ยโอ้ยนี่อยู่นี่ข้างๆเลย
โอ้โห
โอ้โห มึงมาจากไหนวะ
เฮ้ยนิ่ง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 
โอ้มาจากไหนวะตัวนี้ มึงมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ
ตอนนี้แหละ SLR
มันซุ่มมันซุ่มมันซุ่ม
อือหือ
ผมเห็นแล้วไฟแล้วปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ วงจบไหนวะอุ้ยบ้านมันไม่ออกนี่หว่าไอ้เหี้ยแล้ว
มียาไหมครับ
ออกซ้ายมาพี่ออกซ้ายมาออกซ้ายมาออกซ้ายมา
โอ้ไม่มีอะไร
ไม่ขอแล้วมาก
ซ้ายมาซ้ายมาเยอะๆซ้ายมาเยอะ
ไม่มีอะไรอะ
ได้เลย ขอกระทะหน่อยมีป่ะ
มี
โอเค
นี่กระทะ
โอเคโอเค
ๆบ้านมันยิงฟรีอ่ะ
โอ้โหมาจากไหนอีกแล้วอ่ะโอ้โหโดนไอ้กูตรงหน้ารถขึ้นไปแล้ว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 
2 เม็ดแล้ว2 เม็ดแล้ว
ตาย
สวย
สวย
อะไรวะทำไมโดนแต่กู มึงก็ช่างแอบมาเจอกูตลอดเลยอะไรของมันวะ
เอ้ยแถวบ้านยิงมาแถวบ้านยิงมา เอ้า
โอ้โห
ดอกสุดท้าย โอ้อะไรเนี่ยล้มเฉย
อุ้ย
ไอ้มะละกอมาด้วยเหรอ
เห็นปะตรงนี้เห็นปะ
โอ้ไม่น็อกไว้ไอ้เหี้ยเอ้ย
ทางบ้านไม่เห็นหรอวะ
ทางบ้านไม่เห็นพี่
ขอบ้านจงออกเถอะไอ้สัสวงเนี่ย ไม่เหลือหรอก
โอ้ ไอ้เฮียแม่นจังวะ
เล่นเนินเล่นเนินเล่นเนินก็ได้
เฮ้ยเนี่ยเราเล่นได้นะเนี่ย เฮ้ย airdrop ตรงข้างหน้ากูเลยวะ
สวย
ไหนอีกอะหลุด น็อกสอง
ด้านขวามีแอร์มกโอเค
เหลือตัวเดียวเสื้อชมพู ในบ้านเสื้อชมพูเหลือตัวเดียว ม้าผมเหลือสองตัว โอ้เล่นตรงไหนแล้วมั้งวะเล่นตรงนี้
โอ้โหเกาะสามแตกเฉย
เห็นละเห็นละ
น็อก
สามให้ละ
พี่ไปเล่นเนินล่างกันอะเนินล่างกันพี่เล่นกันได้ อุ้ยแม่งไม่น็อกเว้ย
ตัวไหนตรงไหน
บ้าน ศูนย์เขียวจะหมดเหลือ30สุดท้าย
มันลงมันโดดลงมา โดดลงมาละ
เจ็บหนัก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  มันออกซ้ายแจ็คไว้ตัวหนึ่ง สวย
เรียบร้อยไอ้เหี้ย อย่างเซ็งเลยข่วย สวยพี่เหลือซ้ายสองตัวซ้ายสองตัวโล่งๆยิง เม็ดหนึ่ง
ไหนวะกูมองไม่เห็นอ่ะ
ซ้ายอีกพี่เอกซ้ายอีกซ้ายอีกซ้ายเยอะๆซ้ายเยอะๆเลยซ้ายเยอะๆเลย เลยมันเลยศพผมมาแล้วพี่ซ้ายอีก
เดี๋ยวผมหามุมเล่นให้แป๊บนึง
นั่นนั่นเออตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นเออ1 เม็ด2 เม็ด3 เม็ด
โอ้โห
1 เม็ดสวยเนาะ เหลือตัวเดียวพี่ขอเม็ดนึงเหลือตัวเดียว
สจะหัว
มีระเบิดปะมีเนี่ยปาให้แตกก็ได้ไอ้นี่นั่นน่ะ
ยิงไว้พี่ยิงไว้ยิงไว้
อย่าฝืนอย่าฝืนไม่ต้องพี่ปั๊มยา
ปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่
อย่าน็อกอย่าน็อกอย่าน็อกปั๊มยาพี่อย่าฝืนอย่าฝืน
โอเคโอเค โอ้โห แม่ร้องจากเลยช็อตเมื่อกี้
โอ้แม่นว่ะตัวนี้
หัวใจไม่สบายทำยังไง
ล็อกไว้อะพี่ล็อกมุมนั้นอะเออ
หมดแล้วยาหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเหมือนมัน ศพพี่ได้เนี่ยโอ้ยศูนย์เขียวผมน้อยอ่ะ ไม่กล้ายิงเยอะอ่ะ โคตรเซ็งเลยพี่ไอ้เหี้ย1 เม็ดหืม ไอ้เหี้ย ต้องเอาแล้วแหละพี่ ฮุกว่า ตีเราจะชนะไหมพี่
เฮ้ยเรามีโอกาสนะเราอยู่มุมดีด้วยสองฝั่งอะ
แต่วงไงประเด็นอะ ผมตอนนั้นภาวนาว่าวงแม่งบีบให้แม่งออก
ใช่ใช่ถ้าวงไปอยู่ที่ว่าวงจบด้านไหนอะด้านไหนอะ
พอกูโผล่ก็ยิง
พี่ธงล็อกแบบล็อกไว้เลยได้ปะสวย
สวย
ธง ซุปเปอร์มาริโอธงยิงซุปเปอร์มาริโอ
โอ้โห
สุดยอดนะครับผม